เปิดประวัติฟ่างธีรพงศ์ประวัติไม่ธรรมดามาเหนือเมฆคว้าเหรียญเงินยกน้ำหนักโอลิมปิก ฟ่างธีรพงศ์ศิลาชัยนะครับอีกหนึ่งดาวดวงใหม่ที่พุ่งแรงที่สุดในวงการยกน้ำหนักของไทยนะครับโดยวัยเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น แต่ผลงานยอดเยี่ยม สามารถคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันยกน้ำหนักโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ มาได้ รุ่น หกสิบเอ็ด กิโลกรัมชายนะครับ ทำให้ชื่อของเขานั้นกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศในทันที โดยฟ่างธีรพงศ์นะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ยกท่า snatch ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลกรัม ท่า clean and jerk นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม น้ำหนักรวมกว่า สามร้อยสาม กิโลกรัม จบอันดับสองนะครับ คว้าเหรียญเงินไปครองได้สำเร็จ นอกจากนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดของตัวฟ่างเองนะครับ ซึ่งเป็นการทำลายสถิติของตัวเองนะครับที่เคยทำไว้ก็คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัมอีกด้วย ตัวของฟ่างธีรพงศ์นะครับชื่อเล่นก็คือเจ้าฟ่างนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ภูมิลำเนานะครับเป็นชาวตำบลกะหวันอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับฟ่างธีรพงศ์ศิลาชัยคว้าเหรียญทองแดงในศึกยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เมืองจินจูประเทศเกาหลีใต้ ทำลายสถิติเยาวชนเอเชียของโมฮัมหมัดเอนิกอัสดันนะครับจากมาเลเซียที่ทำไว้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมในศึกยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งเอเชียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำลายสถิติเยาวชนโลกนะครับของแฮมตันมิลเลอร์มอริสจากสหรัฐอเมริกาที่ทำไว้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลกรัมในศึกยกน้ำหนักนะครับชิงชนะเลิศแห่งเอเชียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่ล่าสุดนะครับตัวของเขาเนี่ยก็จะได้คว้าเหรียญเงินนะครับในการแข่งขันยกน้ำหนักโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสที่ผ่านมา ตัวของเขานะครับได้เริ่มเข้าสู่วงการยกน้ำหนักตั้งแต่ยังเป็นเด็กนะครับแสดงให้เห็นถึงความสามารถและพรสวรรค์ตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยยังอายุน้อยๆด้วยความมุ่งมั่นนะครับและการฝึกซ้อมอย่างหนักทำให้เขานะครับสามารถที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วและคว้าแชมป์ในรายการมาครอง
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม ThaiNews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ